สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับมากันที่เรื่องแรกนะครับก็เป็นข้อมูลออกมาจาก Daily Mail นะครับมีการระบุกันออกมาในเรื่องของลิซันโดรมาร์ติเนสนะครับโดยที่มีการระบุออกมานะครับว่ามาร์ติเนสเนี่ยจะไม่เล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่งอาร์เจนตินาเนี่ยจะมีโปรแกรมในการทัวร์ช่วงเอเชียนะครับหรือว่าแถวๆเอเชียนั่นเองนะครับส่วนหนึ่งที่มาร์ติเนสไม่ต้องการไปกับทีมชาติเนี่ยเพราะว่าต้องการเรียกความฟิตกับทางต้นสังกัดในช่วงปรีซีซั่นนั่นเองนะครับอีกสิ่งหนึ่งก็คือเอริกเทนฮากเนี่ยต้องการให้นักเตะตัวหลักเนี่ยกลับมารายงานตัวตั้งแต่วันแรกๆรวมไปถึงนักเตะรายใหม่ก็อยากให้มารายงานตัวโดยเร็วที่สุดเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับซีซั่นหน้านะครับนี่คือข้อมูลที่มีการระบุออกมาจาก Daily Mail นะครับส่วนข่าวดีก่อนเกมนะครับก็มีข่าวดีออกมานะฮะในรายของมาคาร์ฟอร์ดกลับมาลงซ้อมได้แล้วแล้วก็เราจะได้แม็กโทเมนีกลับมาเป็นตัวเลือกในตำแหน่งพื้นที่แดนกลางเช่นเดียวกันทั้งคู่กลับมาฝึกซ้อมได้แล้วนะครับก็ถือว่าจะทำให้แมนยูมีตัวเลือกเพิ่มขึ้นในเกมนัดหน้านะครับคอนเฟิร์มตามนี้นะฮะจากเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของทางสโมสรส่วนเรื่องราวต่อมาครับ เอ็ม อี เอ็น ครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าเอริกเทนฮากมีความต้องการให้สโมสรแมนยูเนี่ยเซ็นสัญญาสองตำแหน่งที่เป็นนักเตะระดับท็อปของโลกเข้ามานั่นก็คือตำแหน่งศูนย์หน้าแล้วก็ตำแหน่งกองกลางนั่นเองนะครับโดยมีการระบุออกมานะครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยมีความมุ่งมั่นที่จะให้ทีมเนี่ยเซ็นตำแหน่งศูนย์หน้าแล้วก็กองกลางระดับท็อปของโลกเข้ามาถ้าเกิดแมนยูเนี่ยสามารถคว้าโควต้า ยู ซี แอล ได้ในช่วงซีซั่นนี้นะครับโดยมีการระบุออกมาอีกนะครับว่าเอริกเทนฮากเนี่ยได้มีการเล็งในรายของแฮร์รี่เคนเนี่ยไว้เป็นศูนย์หน้าที่ตรงกับสเปคที่เขาต้องการในการเพิ่มเติมแนวรุกของแมนยูในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับในขณะที่ยังมีเป้าหมายอื่นอย่างโอซิมเฮนอย่างที่เราทราบกันที่เป็นศูนย์หน้าของทางนาโปลีนั่นเองนะครับแล้วก็ตำแหน่งกองกลางเนี่ยนะครับก็ยังคงมีความสนใจในตัวของจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เฟรงกี้เดยองอยู่นะครับสำหรับเอริกเทนฮากแล้วก็แมนยูนะครับถึงแม้ว่าในรายของเบลลิงแฮมเนี่ยมีโอกาสที่จะย้ายไปเรอัล มาดริดค่อนข้างสูงนะครับแล้วก็ในรายของเฟรงกี้เดยองเนี่ยถึงแม้ว่าเจ้าตัวยังแฮปปี้ดีแต่สถานการณ์ของทางบาร์เซโลนาเนี่ยกำลังเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยแมนยูก็เชื่อกันได้ว่ายังคงติดตามสถานการณ์ของนักเตะสองรายนี้อย่างใกล้ชิดด้วยนะครับในรายของเดยองเนี่ยไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายครับเจ้าตัวเคยร่วมงานกับเทนฮากมาแล้วสมัยที่ทั้งคู่อยู่ที่อาแจ็กนะฮะเพราะฉะนั้นเดยองเนี่ยตรงกับสเปคที่เทนฮากต้องการทุกอย่างนะครับโปรไฟล์อะไรต่างๆก็คือชอบมากสำหรับเดยองที่ตรงกับสเปคเทนฮากนะฮะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นถามว่ามันมีเป้าหมายที่ ไม่ใช่เดยองแล้วก็จูดเบลลิงแฮมไหมมันมีอยู่แล้วครับในตัวเลือกของเดยองแล้วก็เบลลิงแฮมเนี่ยถูกมองว่าเป็นตัวเลือกที่เอริกเทนฮากต้องการมากที่สุดแต่ในลำดับเดียวกันเนี่ยเทนฮากก็พร้อมที่จะพิจารณาตัวเลือกอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับก็ยังมีมิดฟิลด์อย่างเช่นที่เคยเป็นข่าวก็คือพวกโรเบนเนเวสนะครับยกตัวอย่างนะประมาณนั้นนะครับหรือมิดฟิลด์อีกหลายคนเลยที่มีข่าวในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับเล็งหลายคนแล้วกันเข้าใจแบบนี้นะครับถึงแม้ว่าแมนยูเนี่ยจะเพิ่งมีการเซ็นในรายของคาเซมิโร่เข้ามาแล้วก็เอริกเซนเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับแต่เนื่องจากทั้งคู่เนี่ยเข้าวัยสามสิบแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแมนยูก็ต้องมีการซื้อนักเตะตัวที่สดกว่านี้เข้ามาเพิ่มเติมเรื่องของคุณภาพแล้วก็ตัวเลือกนะครับแถมทั้งในรายของเฟร็ดเนี่ยนะฮะก็สัญญาใกล้จะหมดนะครับแล้วก็มิดฟิลด์บางรายก็ดูเหมือนว่าจะไม่ตอบโจทย์อาจจะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายกันในตำแหน่งพื้นที่แดนกลางมันก็เป็นเหตุผลสำคัญแหละว่าทำไมเทนฮากต้องการกองกลางตัวท็อปเข้ามาเพิ่มเติมนะครับแต่ก็ต้องย้ำกันก่อนนะครับว่ากองกลางสำคัญแค่ไหนศูนย์หน้าเทนฮากมองว่าเป็นตำแหน่งที่มีความสำคัญเป็นอันดับแรกนะครับเราก็เชื่อกันได้ว่าตำแหน่งศูนย์หน้าของแมนยูที่จะมีการลงทุนเนี่ยน่าจะถือว่าเป็นการทุ่มงบมหาศาลอาจจะเป็นประวัติของทางสโมสรเลยก็ได้ในเรื่องของการซื้อนักเตะขาเข้ากันเข้ามานะครับเพราะว่าเราอย่าลืมครับเป้าหมายที่เราสนใจเนี่ยอย่างเช่นเคนโอซิมเฮนเนี่ยมันก็หนึ่งร้อยกว่าล้านปอนด์เนี่ยมันอาจจะเป็นแบบประวัติของทางสโมสรเป็น record ใหม่ได้เลยนะครับส่วนเรื่องของตลาดซื้อขายในตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยถือว่ามันเป็นเรื่องยากในการเจรจาด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือน่าจะเป็นตลาดศูนย์หน้าโดยแท้จริงนะครับเพราะว่ามันมีหลายๆทีมนะที่ต้องการศูนย์หน้ารายใหม่ยกตัวอย่างอย่างเช่น chelsea อย่างเงี้ยนะฮะเขาก็ต้องการศูนย์หน้าแล้วก็มีการเล็ง list รายชื่อคล้ายๆกับแมนยูอย่างเช่นในรายของโอซิมเฮนแล้วก็เฮนรี่เคนเหมือนกันบาเยิร์นอย่างนี้ครับเขาก็ต้องการศูนย์หน้ารายใหม่แล้วก็ให้ความสนใจเคนเหมือนกันด้วยนะครับทีนี้มันก็เป็นเรื่องยากในการคว้าตัวตำแหน่งศูนย์หน้าของทางแมนยูทั้งการเจรจากับทางต้นสังกัดของทางนักเตะแล้วก็มีคู่แข่งที่สนใจศูนย์หน้าคล้ายๆกับแมนยูนะครับที่ผ่านมาเนี่ยก็ถือว่าแมนยูเนี่ยมีปัญหาจุดนี้เราทราบกันดีครับแล้วก็ที่มันบาดใจที่สุดเนี่ยก็คือเม็ดเงินที่แมนยูทุ่มไปเนี่ยในช่วงเวลาที่ผ่านมาทั้งมาร์ซิยาล จาดอนซานโชแอนโทนีคือผู้เล่นเหล่านี้นะครับมีการทุ่มงบไปประมาณสองร้อยกว่าล้านปอนด์เนี่ยแต่ว่าผลที่ออกมาในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยพวกเขาเหล่านี้กดสกอร์ช่วยทีมได้น้อยมากๆนะครับรวมไปถึงวาเวคอร์ที่ยืมตัวกันเข้ามาก็ยังไม่ตอบโจทย์อีกนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลสำคัญว่าทำไมแมนยูต้องการศูนย์หน้ารายใหม่โดยแบบเร่งด่วนในช่วงซัมเมอร์นะครับส่วนกองกลางก็อย่างที่เราทราบกันแหละให้เหตุผลไปแล้วนะฮะแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ส่วนเรื่องราวต่อมาครับมีข้อมูลจากไซมอนสโตนนะครับนักข่าวของ บี บี ซี มีการระบุว่ากลุ่มทุนจากกาตาร์มีความต้องการควบคุมหรือว่า เทคโอเวอร์สโมสรแมนยูแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ได้มีการยืนยันว่ายื่นข้อเสนอครั้งล่าสุดไปแล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องของเม็ดเงินที่สูงขึ้นนะครับแต่ดูเหมือนว่าทางฝั่ง Ineos เนี่ยยังดูได้เปรียบกว่าเกี่ยวกับเรื่องของข้อเสนอนะเหมือนกับฝั่งของเซอร์จิมเนี่ยข้อเสนอเขาดูที่จะชัดเจนมากกว่าแล้วก็น่าจะโดนใจ ทางเกลเซอร์รวมไปถึงเม็ดเงินน่าจะสูงมากกว่าด้วยเม็ดเงินภาพรวมนั่นแหละนะครับรวมไปถึงฝั่งของเซอร์จิมเนี่ยเขามัดใจโดยการที่ยังไม่ซื้อหุ้นทั้งหมดนะครับก็มีการแบ่งบางส่วนให้กับทางเกลเซอร์ถือไปก่อนเป็นหุ้นส่วนน้อยมันก็เลยมัดใจส่วนนี้ไปด้วยนะฮะแตกต่างจากฝั่งของกาตาร์ถูกไหมครับที่ต้องการเปลี่ยนถ่ายทันทีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมันก็มีนโยบายที่แตกต่างกันออกไปนะครับซึ่งมีการระบุเพิ่มเติมอีกนะครับว่าทางฝั่งของท่านชีคเนี่ยเริ่มสงสัยแล้วว่าตกลงแล้วเนี่ยเกลเซอร์ต้องการขายสโมสรจริงๆหรือเปล่านะครับเพราะว่ามีการดึงเวลานานซะเหลือเกินนะครับนานมาหลายสัปดาห์หลายเดือนแล้วนะครับแฟนผีก็รอกันมามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็อยากให้แบบมีการเปลี่ยนถ่ายโดยเร็วที่สุดแหละแต่ว่าเกลเซอร์เขาไม่ตอบรับมันก็ต้องรอกันต่อไปนะครับทางฝั่งของท่านชีก็สงสัยในจุดนี้เหมือนกันนะครับหรือว่ามันเป็นการปั่นหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นนะก็มีข้อสงสัยในจุดนี้นะฮะแล้วก็ข้อมูลเกี่ยวกับแอสสัน อัลวาเรสนะครับอดีตนักเตะที่เอริก เทนฮากเคยร่วมงานกันมาตอนที่อยู่กับทางอาแจ็คนั่นแหละนะครับแล้วก็เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูด้วยหลังๆมาเนี่ยมีข่าวหนักก็น่าจะเป็นในฝั่งของสเปอร์อาร์เซนอลอะไรประมาณนั้นครับรายงานล่าสุดมีการอ้างว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยสามารถกลับมาให้ความสนใจหรือว่าสามารถซื้อแอสสัน อัลวาเรสกองกลางหรือว่าแนวรับตัวเก่งของทางอาแจ็คได้ในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเชื่อกันว่าทางอาแจ็คเนี่ยพร้อมที่จะปล่อยนักเตะรายนี้ถ้าเกิดได้ในเรื่องของเม็ดเงินตามที่พวกเขาต้องการอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านยูโรได้นะครับนี่คือข่าว gossip ที่เชื่อมโยงกับแมนยูแบบอ้อมๆนะครับอาจจะไม่ได้แบบโดยตรงเนาะอีกส่วนหนึ่งก็คือแมนยูกำลังมองหามิดฟิลด์รายใหม่อยู่พอดีฮะก็อาจจะเล็งในรายของอัลวาเรสก็ได้นะครับเรื่องของคิมมินแจครับแนวรับของทางนาโปลีล่าสุดเนี่ยนะฮะตัวแทนของทางคิมมินแจออกมาปฏิเสธเกี่ยวกับกระแสข่าวที่มินแจเนี่ยมีการตอบรับหรือว่ากำลังเจรจากับทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ณขณะนี้นะครับคือทางตัวแทนบอกว่าการย้ายไปสโมสรแมนยูเนี่ยไม่ใช่ความจริงนะฮะแล้วก็คิมมินแจกำลังโฟกัสเกี่ยวกับซีซั่นนี้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นสยบข่าวลือกันไปนะครับส่วนข่าวลือเกี่ยวกับซาดิโอมาเน่มีรายงานกันออกมาจากมิลเลอร์ครับมีการระบุว่าซาดิโอมาเน่กำลังคิดที่จะย้ายออกจากบาเยิร์นในช่วงซัมเมอร์นี้โดยที่ปลายทางเนี่ยอาจจะกลับมาที่อังกฤษอีกครั้งก็ได้แล้วก็เรื่องที่ทำให้ช็อกกันเนี่ยก็คือปลายทางอาจจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราหรือนิวคาสเซิลนะครับที่มีแนวโน้มเซ็นสัญญานักเตะรายนี้มากที่สุดนะครับซึ่งในส่วนตัวของผมแมนยูกับมาเน่ผมว่าเป็นไปได้ยากถึงขั้นเป็นไปไม่ได้เลยนะฮะส่วนเหตุผลสำคัญก็คือน่าจะเป็นความสัมพันธ์หรือว่าเรื่องของเรื่องราวระหว่างมาเน่กับทาง Liverpool ครับทำให้การย้ายมาแมนยูเนี่ยมันแทบจะเป็นไปไม่ได้อย่างที่ผมบอกกันไปนะครับความสัมพันธ์ระหว่างมาเน่กับทางสโมสร Liverpool เนี่ยเราทราบกันดีอยู่แล้วนะครับนะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ